สวัสดีครับ ผมนายวรากร คงกะพัน วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ข่าวเรื่อง วัคซีนโควิด สิบเก้า ไฟเซอร์ ไบออนเทค เซ็นสัญญาซื้อขาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยี่สิบ ล้านโดสกับกรมควบคุมโรคแล้ว บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทไบออนเทค ได้ประกาศลงนามสัญญาร่วมกับกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ในการจัดการส่งวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบ ล้านโดส สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับประเทศไทย โดยมีแผนกำหนดการส่งมอบในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ การลงนามดังกล่าวได้รับการยืนยันแถลงการณ์จากบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม แต่บริษัทไม่ได้เปิดเผยราคาและมูลค่าการซื้อขาย โดยระบุว่ามีเพียงข้อกำหนดเป็นไปตามช่วงเวลาในการส่งมอบและจำนวนโดสที่สั่ง เพื่อใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนแบบมีเงื่อนไขจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา วิเคราะห์ข่าวนะครับ ข้อดีประชาชนจะได้มีวัคซีนที่มีคุณภาพใช้ ข้อเสีย รัฐบาลไม่ได้ระบุราคาที่สั่งมาอย่างแน่ชัด ข้อกังวล ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีผลเสียต่อผู้ได้รับวัคซีนหรือไม่ แนวทางในการนำไปใช้จัดการในภาครัฐ จัดสรรให้ประชาชนได้ฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง
Two thousand years later.
วันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์ข่าว คลังจ่อเปิดใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ออนไลน์จัดทำระบบร่วมกับเดลิเวอรี่ นางสาวกุลยา ตันติเตมิท การสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงคลังอยู่ระหว่างหารือกับธนาคารกรุงไทย เพื่อปรับปรุงระบบรองรับการใช้จ่ายของโครงการคนละครึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน ให้ช่วงการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า แต่การปรับปรุงระบบนั้นต้องใช้เวลาดำเนินการ จึงไม่สามารถกำหนดได้ชัดเจนว่าจะสำเร็จเมื่อใด ขณะเดียวกันกระทรวงการคลังจะหารือกับผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน สั่งอาหารเดลิเวอรี่เกี่ยวกับการจัดทำระบบร่วมกัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง สามารถใช้จ่ายได้ ส่วนกรณีที่มีสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันรายหนึ่ง และจ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งนั้น ขณะนี้
ขณะนี้ถือว่าทำผิดเงื่อนไขอยู่
วิเคราะห์ข่าว คลังจ่อเปิดใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ออนไลน์จัดทำระบบร่วมกับ Delivery ข้อดี ประชาชนได้รับการเยียวยา ประชาชนได้รับความสะดวกมากขึ้น ข้อเสีย มีเงื่อนไขมาก เข้าถึงได้ยากสำหรับผู้ไม่มีความรู้เรื่องระบบออนไลน์ ข้อกังวล การปรับปรุงระบบใช้เวลานาน แนวทางการนำสาระไปใช้ในการจัดการภาครัฐ จัดการให้ระบบมีความเสถียรมากขึ้น จัดระบบใช้งานง่าย